สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอนก็อยู่ที่โรงเบียร์ที่เก่าเวลาเดิม เราได้ทำการเปิดขายช่วง dinner time ค่ะ และวันนี้ก็จะมีการเล่นเกมในโรงเบียร์แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆค่ะ ลูกค้าก็จะมากันเยอะนะคะ แต่แอนก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ วันนี้แอนมีสามีเป็นผู้ช่วยรับออเดอร์และแพ็คของ ซึ่งสามีจะเป็นตัว spare เสียบทุกตำแหน่งที่ทำในร้าน และตอนนี้แอนก็กำลังผัดกะเพราให้ลูกค้า ลูกค้าได้สั่งผัดกะเพราไก่ 5 กล่อง ข้าวเหนียวมะม่วง 1 กล่อง เวลาผัดแอนก็จะผัดทีเดียวค่ะ 3-5 เตาเลยค่ะ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกิน 10 นาที ในการผัดให้เร็วและได้คุณภาพจะต้องเตรียมของทุกอย่างไว้แล้วนะคะ อย่างเช่น เนื้อสุก ผักและซอสไว้แล้วค่ะ ซึ่งในการผัดก็จะรวดเร็วมากขึ้น ของที่ได้ก็จะไม่สุกๆดิบๆค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แอนก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรา 5 กล่อง แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง 1 กล่อง ก่อนที่แอนจะปิดฝาแอนก็จะให้แตงกวากับลูกค้าทุกท่านนะคะ เมื่อปิดฝาแล้วก็จะเขียนเลขของเมนูและระดับความเผ็ดเพื่อให้แคชเชียร์ทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมาถามเราอีกนะคะ และวันนี้ผัดกะเพราไก่ของเราก็ไม่เป็นสองรองผัดไทยเลยนะคะ เนื่องจากว่ายอดออเดอร์เริ่มเข้ามาเยอะแล้วค่ะสำหรับโรงเบียร์ที่นี่นะคะ เขาก็ได้เปิดมานานแล้ว แล้วก็มีลูกค้าเยอะพอสมควรค่ะ เขาก็จะขายเบียร์อย่างเดียว แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้คนมาพบปะสังสรรค์กันนะคะ ดื่มเบียร์กินอาหาร ในเรื่องอาหารก็จะมีหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ซึ่งเป็นรถฟู้ดทรัคที่ทางโรงเบียร์เขาได้เชิญมาขาย อย่างเช่น อาหาร Korea อาหารเม็กซิกัน อาหารไทย อาหารฝรั่ง ซึ่งรถฟู้ดทรัคเหล่านี้ก็จะไม่เสียค่าที่เลยนะคะ ไม่เสียสิ่งใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนร้านเรานะคะ ถ้าพนักงานในโรงเบียร์มาซื้ออาหาร เราก็จะลดให้เขา 50% ค่ะ และถ้าเราจะเข้าไปนั่งดื่มเบียร์หรือว่านั่งดื่มโค้กก็ได้นะคะ ทางโรงเบียร์เขาให้เราฟรีค่ะ ส่วนตัวแอนจะชอบไปขายตามโรงเบียร์ต่างๆนะคะ เพราะว่าโรงเบียร์เขาจะไม่มีอาหารใด ๆ ขายเลย เขาจะมีขายแค่เครื่องดื่มอย่างเดียว และส่วนมากรถฟู้ดทรัคก็จะไปขายฟรี จอดฟรี เอาละค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราไก่ของเรา 5 กล่อง แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แคชเชียร์ก็ได้นำใส่ถุงนะคะ แล้วก็กดเรียกลูกค้าโดยเพจเจอร์นะคะ ต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ